สวัสดีค่ะ มีรถอีโก้คาร์ห้าประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันมากๆ ขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ ห้าพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ top สุดเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้า Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ ปุ่มสตาร์ท ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโก้คาร์ห้าประตูสภาพสวยแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ คนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะนะคะ สมบูรณ์ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย เบนซินค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้ประวัติดีจัดเต็มได้อีกต่างหากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ